เริ่มต้นเปิดศักราชใหม่นะคะ นำบรรยากาศร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงปังปัง ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกท่านนะคะ ธนาภาก็เฝ้า เริ่มต้นเปิดศักราชใหม่นะคะ นำบรรยากาศ หนึ่ง เริ่มจ้า มาจ้ะห้า สี่ สาม สองก็ไปตอนใกล้ๆเขาจะจุดพลุนะคะ ตอนนี้เป็น แต่ก็อยากเก็บทุกนาทีเอาไว้ในช่วงบรรยากาศของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เข้ามาใหม่เพื่อจะมา <coughs> ร่วมเฉลิมฉลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะผู้คนก็มาเยอะมากๆค่ะ บางท่านก็กลับไปแล้ว บางท่านก็มาก็ไปตอนใกล้ๆเขาจะจุดพลุนะคะ ตอนนี้เป็นมาชมบรรยากาศงานเคาน์ดาวน์นครราชสีมานะคะเรารอชมบรรยากาศของการจุดพลุนะคะ คลิปอาจจะยาวสักนิดนะคะ คุณเพื่อนๆ เรารอชมบรรยากาศของการจุดพลุนะคะ คลิปอาจจะยาวสักนิดนะคะ คุณเพื่อนๆ นะคะ ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุข สมหวังในทุกเรื่องนะคะ สวัสดีวันปีใหม่นะ คนก็มารอชม พลุนะคะ หลังจากที่คอนเสิร์ตหยุดเล่นเรียบร้อยแล้ว ธนาภาร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงปังปัง ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกท่านนะคะ ธนาภาก็เฝ้า มาชมบรรยากาศงานเคาน์ดาวน์นครราชสีมานะคะ เริ่มต้น เปิดศักราชใหม่นะคะ นำบรรยากาศ มาจากห้า สี่ สาม สอง คนก็มารอชม พลุนะคะ หลังจากที่คอนเสิร์ตหยุดเล่นเรียบร้อยแล้ว ธนาภา ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้ทุกท่าน มาจากห้า สี่ สาม สอง มาจากห้า สี่ สาม สอง บรรยากาศที่คึกคักแล้วหลายๆคนมารวมตัวกันนะคะ ก็ฉลองมาหลายวันไม่สามารถจะเห็นพลุได้ก็ โพสต์ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ขอบคุณนะคะทุกการรับชม ขอบคุณนะคะทุกการรับชม ให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ สุขภาพ มาชมบรรยากาศงานเคาน์ดาวน์นครราชสีมานะคะ แต่ก็อยากเก็บทุกนาทีเอาไว้ ในช่วงบรรยากาศของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ สุขภาพ มีความสุข สมหวัง เจริญในทุกด้าน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา คิดเงินก็ขอ หนึ่ง เริ่มจ้า มาชมบรรยากาศงานเคาน์ดาวน์นครราชสีมานะคะ มาชมบรรยากาศงานเคาน์ดาวน์นครราชสีมานะคะ ของการเฉลิมฉลองจุดพลุมาฝากนะคะ ผู้คนก็มาเยอะ มากๆค่ะ บางท่านก็กลับไปแล้ว บางท่านก็ ก็ ไปตอนใกล้ๆเขาจะจุดพลุนะคะ ตอนนี้เป็น ก็ ไปตอนใกล้ๆเขาจะจุดพลุนะคะ ตอนนี้เป็น ก็ ไปตอนใกล้ๆเขาจะจุดพลุนะคะ ตอนนี้เป็น ผู้คนก็มาเยอะ มากๆค่ะ บางท่านก็กลับไปแล้ว บางท่านก็ ก็ ไปตอนใกล้ๆเขาจะจุดพลุนะคะ ตอนนี้เป็น สวัสดีวันปีใหม่นะ ผู้คนก็มาเยอะ มากๆค่ะ บางท่านก็กลับไปแล้ว บางท่านก็บรรยากาศ งานเฉลิมฉลองเคาน์ดาวน์นครราชสีมา หนึ่ง เริ่มจ้า บรรยากาศ งานเฉลิมฉลองเคาน์ดาวน์นครราชสีมาก็ฉลองมาหลายวันไม่สามารถจะเห็นพลุได้ก็ โพสต์ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ แต่ก็อยากเก็บทุกนาทีเอาไว้ ในช่วงบรรยากาศของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เริ่มต้น เปิดศักราชใหม่นะคะ นำบรรยากาศ หนึ่งเริ่มจ้า